ค่ะมื้อนี้ในโอกาสที่เป็นวันสงกรานต์นะคะ หรือว่าวันปีใหม่ไทยเนาะค่ะ ช่องยายเก๋ก็จะมา รดน้ำพระพุทธรูปประจำบ้านนะคะ ขอพรจากพระพุทธรูปประจำบ้านแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเนาะค่ะเนาะ ให้ปกปักรักษา คุ้มครอง ให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆ แคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆนะคะ ขอให้ครอบครัวแล้วก็ พี่น้องคนไทย ทุกคน พี่น้องชาว YouTube ทุกคน มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะ เนื่องจาก ในเทศกาลปีใหม่ของไทยเรานะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง ไหว้พระก่อนค่ะ ไหว้พระรัตนตรัยก่อนนะคะ แล้วค่อยสรงน้ำพระพุทธรูป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญความรุ่มรวย และก็พี่น้องชาว YouTube ชาวไทยทุกคน แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงนะคะ มีความสุขความเจริญทุกๆคนเลยค่ะ สาธุ สาธุ